เรียนท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ท่านผู้อำนวยการสำนักอาวุโส สำนักงานสสสนะครับท่าน ณัฐยา บุญภักดีพี่พึ่งของเรานะครับ ท่านอธิบดี กรมกิจการสตรีสถาบันครอบครัวท่านอธิบดีกรมกิจการเด็กเยาวชน ท่านผู้มีเกียรติและที่สำคัญก็คือ ครอบครัวสร้างสุข ทุกๆครอบครัวนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสสำคัญที่กระทรวงพม.โดยกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวร่วมกับภาคีเครือข่ายนะครับ โดยเฉพาะสสส.กรุงเทพมหานครได้ เห็นบรรยากาศของครอบครัวมารวมกันเห็นเด็กซึ่งท่านทั้งหลายก็ทราบว่าเราไม่เห็นเด็กมานานแล้วนะ เพราะว่าเป็นในรอบ70 ปีที่อัตราการเกิดของประเทศไทยนะครับต่ำกว่า 500,000 คน นะครับนี่ก็เป็นวิกฤตอย่างหนึ่งเพราะอะไรฮะเพราะว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยไม่นิยมการมีบุตร ก็ ไปดูยอดขายที่จตุจักรนะครับสุนัขแมวขายดีกว่า นะครับผ้าอ้อมเด็กนะครับ สำคัญไปกว่านั้นคือผ้าอ้อมผู้สูงอายุแพมเพิร์สผู้สูงอายุเริ่มจะขายดีกว่าผ้าอ้อมเด็กอีกด้วยอีก นะครับนั่นหมายความว่าสังคมผู้สูงอายุกำลังมาเยือนเราแล้วก็เกิดวิกฤตภาพต่างๆเกิดขึ้นก็คือว่าขณะนี้อยู่ที่ 21% ของสังคมผู้สูงอายุเราแบกรับตัวเลขนะครับในการดูแลผู้สูงอายุมาก ประมาณ 8-10 ปีข้างหน้า นะครับวัยแรงงาน2คนต้องแบกรับค่าใช้จ่ายผู้สูงอายุ2 ต่อ 1 ครับ จึงวัยรุ่นรู้สึกอึดอัดที่จะมีชีวิต ต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือภาพกลับมาที่ครอบครัวครับจะเห็นว่ารอบบรรยากาศของครอบครัวเจอกับสถานการณ์ท้าทายมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจเรื่องยาเสพติดเรื่องไซเบอร์ต่างๆที่เข้ามาอยู่ในโรงเรียนลูกเราก็ไม่แน่ใจลูกอยู่ในห้องก็ไม่แน่ใจว่าลูกอยู่กับใคร นะครับลูกอยู่กับแม่ลูกอยู่กับพ่อสิ่งเหล่านี้ครับที่ให้เห็นว่า บรรยากาศครอบครัวถูกท้าทายจากภายนอกเป็นอย่างยิ่งยังไงก็ตามนะครับก็ในกลไกการทำงานร่วมกันไม่ว่าจะเป็นสสส.กรุงเทพมหานครเรามีกลไกการขับเคลื่อนในเชิงบูรณาการร่วมกันแต่ก็ยังไม่พอครับสิ่งที่ต้องการเห็นการมีส่วนร่วมจริงๆก็คือท่านทั้งหลายนะครับที่จะเห็นว่าครอบครัวคนอื่นนะครับครอบครัวใกล้เคียงดูแลกันแต่ที่สำคัญก็คือครอบครัวของเราครับ นะครับเวลาของเราครอบครัวของเราเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเห็นว่าตัวท่านทั้งหลายเราเอง สนใจแต่เรื่องชาวบ้านมากกว่าเรื่องของเราใช่ไหมฮะ ผมว่า ก็เปลี่ยนครับวันนี้ คุณกันจอมพลังไปไหนคนติดตามหมดเลยคุณกันเขาก็อยากจะมีชีวิตส่วนตัวเขาก็อยากจะทำงานเพื่อสังคมแต่เราก็ ไปตามโน่นนี่นั่นครับดีว่าครอบครัวเขาน่ารัก ครับคุณกันก็เป็นอพม.ของกระทรวงพม.ด้วยนะครับเรา ลดเวลานะครับให้ดูคนรอบข้างเวลาท่านเจ็บป่วย เวลาท่าน เสียศูนย์นะฮะเวลาท่านสูญเสีย เวลา ท่านรู้สึกว่าไม่มั่นใจในบางเวลาเนี่ยใครที่อยู่ดูแลก็คือคนที่อยู่รอบตัวท่านที่เราเรียกว่าครอบครัวนั่นแหละครับ ยังไงก็ตามครอบครัวก็ไม่ได้หมายเฉพาะ พ่อแม่ลูกวันนี้นิยามครอบครัวเปลี่ยนไปแล้ว ครอบครัวคือคนที่เราไว้ใจ คนที่เรารัก คนที่เขารักเรานะครับ แล้วก็สามารถที่จะดูแลเราได้ทุกเวลาอยู่ร่วมกัน แบ่งทุกข์แบ่งสุขดูแลซึ่งกันและกันสิ่งเหล่านี้นะครับ ก็คือบรรยากาศของครอบครัวที่เกิดขึ้นในมหกรรมครอบครัว 2025 ในวันนี้เราต้องการบรรยากาศที่ดีที่ให้ความสำคัญนี่ครับ หายไปแล้วครับเวลาของเราครอบครัวของเรานะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดอยากจะให้ทุกครอบครัว ได้มีเวลาให้กับคนในครอบครัวมากขึ้น เริ่มที่ทุกท่านครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องกราบขอบคุณท่านผู้ว่าชัชชาติเป็นอย่างสูงที่จริงท่านต้องไปดูที่ดินสไลด์นะครับ ท่านต้องยังมาแวะให้ความสำคัญกับครอบครัว ขอบคุณท่านผอ.พึ่งนะครับ จากสสขอบคุณท่านทิบดีเช่าภาพ ขอบคุณภาคีเครือข่ายนะครับ ก็นะครับ เดี๋ยวเรามาร่วมกันเปิดงานครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือ